สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมในเกม Seven Knights นะครับ ซึ่ง ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าจะเลือกตัวอะไรดีนะครับในภายในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งกระดานเช็คชื่ออันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ สามารถเลือกได้แล้วนะครับผม ก็จะมีพวกเอพวก 4M อะไรเงี้ยนะครับ มีคาม่าด้วยนะครับ มีทุกตัวนะครับ ตัวแรนะครับผม ซึ่งก็จะมาดูเลยนะครับ อยู่ไหน นี่นะครับ อัศวินพิเศษ เนี่ยในกล่องในการ์ดพรุ่งนี้นะครับ จะมีทุกตัวเลยนะครับ สามารถเลือกได้หมดนี่เลยนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่นะครับว่า จะเลือกอะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรเลยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยชื่นชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับ แต่มันจะ ไม่เก่งไม่ตรง meta เท่านั้นเองนะครับ นะบางคนแบบชอบเอ้ยตัวนี้แม่งเท่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เป็นเพื่อนเลยนะครับ ความสุขของเราไม่มีใครห้ามได้นะครับ นะ ซึ่ง7K เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เลือกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวมันหาง่ายมากนะครับ มันจะมีโอกาสได้จาก ปราสาทประจำวันนะครับ นะเมื่อแต้มครบเนี่ยเราก็จะได้ 7K นะครับ ก็เฉลี่ยก็ เดือนละตัวนะครับ โชคดีนะครับ ก็ บางทีก็2 เดือน ได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าแย่นะครับ นะ ลูดี้เริ่มกันเลยนะครับ ลูดี้นี่ผมก็ไม่แนะนำให้เลือกนะครับ ตอนนี้ เพราะอะไรนะครับ ก็คืออีวานนะครับอเวกนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับทำให้ นายอัศวินตัวนี้นะครับ ถือโล่นะครับ ไม่มีจุดยืนนะครับ ตอนนี้ ซึ่งถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ผมว่าอีวานตอนนี้เหนือกว่านะครับ เอาไปลงอะไรได้มั่งก็คืออารีนานะครับ เพียวๆนะครับ ตอนนี้นะครับ หอคอยก็ระดับสูงๆถ้า เน้นถึกๆนะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เน้นต่อศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฮิวนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับ ไอรีนนะครับ นางคนนี้นะครับ ผมว่ามันดีมากนะครับ passive นี่คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับอัศวินทั้งหมดในทีมนะครับ ก็คือสามารถไปไหนได้ทุกที่นะครับ มือใหม่นี่สมควรเลือกตัวแรกๆเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าผจญภัยนี่คือแบบตู้มเดียวนะครับ มอนหายเกลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ นะ แต่ตอนนี้ผมว่ามัน ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นทีม meta นะครับ meta ก็คือทีมเวทนั่นเองนะครับ ซึ่งคือลินคาม่าอะไรอย่างนี้นะครับ เวทเพียวๆนะครับ ผมก็แนะนำถ้ามือใหม่ก็ควร เลือกไว้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ นะ ตัวต่อไปนะครับลาเชลครับ เรเชลนะครับก็คือ ไม่มีอะไรนะครับมีที่เดียวที่เธอไปได้ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ดี2ที่นะครับก็มี ปราสาทประจำวันนะครับผมนะ ด้วย skill นี้นะครับทำให้ ลดค่าเสียหายกับพลังป้องกันของเป้าหมายลง 80% นะครับ 80% นี่ก็คือตัวเป็นกระดาษเลยนะครับ นิ่มนิ่มเป็นขี้เลยนะครับนะ ก็แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือหอคอยนะครับหอคอยชั้นสูงๆเนี่ยต้องพึ่งเธอแน่นอนนะครับ ด้วยท่านี้นะครับทำให้แบบ โดนตีเบาแล้วก็มอนเป็นกระดาษนะครับผมนะ ผมก็ไม่แนะนำให้เลือกหรอกครับ แต่ก็ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับไม่เสียหาย ตัวต่อไปครับ เดลโลนนะครับเดลโลนก็คือ ราชาแห่งความตายนะครับ passive มันก็ เหมือนคาม่าเดเลยนะครับเพิ่มความเสียหายของอัศวินทั้งหมดในทีม 50% นะครับ เมื่อตีพื้นฐานเนี่ย cooldown ตัวเองก็จะลดลง7วินาทีนะครับ ซึ่งก็สามารถลงมังกรได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใน arena เนี่ยก็หายไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ นะซึ่งผมก็ไม่แนะนำนะถ้าจะเลือกเดลโลนนะครับผมแนะนำคาม่าดีกว่านะครับ นะ ส่วนลงมังกรเนี่ยผมใช้เฟิงเยี่ยนกับเซอินจะดีกว่านะครับผมนะ ไม่แนะนำให้เลือกนะครับตอนนี้แต่ถ้าเอาเวกมานี่ผมว่าสุดๆนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเจฟนะครับ เจฟนี่คือเจ้าพ่อแห่งการฟาร์มนะครับผมนะด้วย skill ที่ มี skill หมู่ทั้ง2 skill นะครับสามารถตุ้มเดียวมอนหายไปหมดนะครับ แล้วแถมยังมีสะท้อนไม่พอยังต้านทาน debuff 3 turn อีกนะครับ สิ่งที่สถานที่เจฟจะไปก็คือ Adventure นะครับโหมดผจญภัยนะครับผมนะ ซึ่งหอคอยชั้นสูงๆนี่เจฟก็สามารถไปได้นะครับ ทำทีม full damage นะครับ skill ไฟนี่คือ มอนหายเลยนะครับ หลักแสนนะครับ damage แต่ตอนนี้ผมว่า เจฟเนี่ย ไม่มีที่ยืนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว วอยชิลมันเยอะไงครับเจฟมัน ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับนะ ก็ไม่แนะนำให้เลือกเท่าไหร่นะครับ ส่วนสไปค์นะครับก็ มีคนใช้ตลอดกาลนะครับ มันดีมากนะครับ skill passive ของมันเนี่ย ก็คือทำให้อัศวินทั้งหมดเนี่ยต้านทาน debuff ทุกอย่างเลยนะครับ stun อัมพาตนะครับอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างนะครับ ยกเว้นตัวที่ทะลุ buff อย่างเอ็ดนะครับผมถ้า ฟันดวงจันทร์นะครับ <laughs> ผมจำชื่อ skill ไม่ได้ นะครับและแถมมันยังเพิ่มโอกาสติด critical ให้ทีมทั้งหมด 50% นะครับ แล้วบล็อกให้ตัวเองนะครับโจมตีปกติก็ติด frost นะครับ คือแบบก็มีผลพลอยได้นะครับผม ซึ่งสามารถไปที่ไหนได้บ้างนะครับ แน่นอนครับ arena ที่1ครับ แล้วก็ สามารถลงหอคอยได้นะครับผมการติดสถานะต่างๆ ที่คอยป่วนเรานะครับ นะตัวนี้ผมก็ ไม่แนะนำให้เลือกดีกว่านะครับ นะ ตัวต่อไปนะครับคริสนะครับคริสนะครับก็ เหมาะสำหรับลง หอคอยนะครับ ชั้นสูงๆนะครับ ก็คือเมื่อศัตรูแต่ละตัวตายเนี่ย มันจะทำการฮิวให้เรานะครับ 30% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ เมื่อตัวเองตายเนี่ยก็จะเป็นอมตะนะครับ3 turn นะครับ โจมตีปกติมีโอกาสติดสถานะ dead นะครับ ซึ่ง skill ที่ดีนะครับก็คือ heal ให้กับทีมนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับลงหอคอยนะครับผม แล้วก็หุบไอ้ดันนี่ด้วยนะครับ ดันหุบเหวนะครับ สถานะ dead มันก็โดนมอนเหมือนกันนะครับ ตัวที่กันสถานะเนี่ย สามารถติด dead นะครับ ซึ่งก็ง่ายต่อการลงนะครับ สรุปนะครับ Seven Knights เนี่ยผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ นะไปหาเอาจาก ดันในนี่ดีกว่านะครับ ปราสาทรายวันนะครับผม คะแนนตรงนี้นะครับ ถ้าเราเต็ม 1,000 เราก็จะสามารถ สุ่ม Seven Knights 1ตัวนะครับ ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ยก็ไม่ต้องถึงบางทีบางคนนี่แบบ วันเดียวอย่างนี้ได้ก็มีนะครับผมนะ ต่อไปผมจะมาอธิบาย4M แล้วนะครับ Seven Knights ผมสรุปคร่าวๆไปให้ฟังแล้วนะครับ ซึ่งก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันนะครับกับ Emperor นะครับ เริ่มตัวแรกเลยครับ Ace Ace นี่ผมก็แบบ คือว่ามันดีนะครับ ดีมากเลยแหละครับ ผู้เล่นมือใหม่เนี่ย ควรจะมีไว้อย่างน้อยแน่ๆแล้วเลเวล30 1ตัวนะครับ เพราะว่า passive มันโกงสุดๆนะครับ ดูครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายขึ้น 50% ไม่พอนะครับ ยังลดเกราะอีก 50% นั่นก็คือแบบ สกิดทีนี่ก็แทบหายแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อค่าความเสียหายที่ได้รับเนี่ย โดนเกิน max HP ขึ้น ที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเหลือ1นะครับทำให้อยู่รอดอีก1 turn นะครับ ซึ่ง skill passive เนี่ยสามารถ ฟาร์มได้นะครับ สบายๆเลยครับ ช่วงแรกๆเนี่ย แล้วก็ arena สมัยก่อนนี่เขาก็คือพระเอกนะครับ คือยืนหล่อ คือแบบทำให้ทีมเก่งนะครับสุดยอด ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ ลง arena <laughs> ตัวโปรดผมเลยนะครับ นะ ผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าคนไม่มีเลยเนี่ย แนะนำให้เลือกมา1ตัวนะครับ หรือใครไม่อยากเลือกนะครับ ผมแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับ map 8นะครับ8ถึง12ถึง8ถึง20นะครับ จะมี drop เอนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับ ต้องใช้ความอดทนระยะหนึ่งนะครับ นะแต่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ผ่านไป ต่อไปนะครับริปโป้ครับ ริปโป้นี่ผมว่า <laughs> ตอนนี้เป็นอะไรที่แบบอ่อนที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดา Four Emperor นะครับ เพราะว่ามันตกกระป๋องไปแล้วครับ มันไม่มีอะไร support ทีมเลยครับ มีแต่ตัวเองนะครับ แล้วก็ Void Shield นะครับ ที่มี skill ดีๆของมันก็คือเร่ง turn นะครับเนี่ย เร่ง3 turn นะครับ นะ ก็คือทำให้ซอมบี้หายไปเลยนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ ไม่ขอแนะนำให้เลือกนะครับ ต่อไปนะครับซุนหงอคงครับ ตัวนี้ก็คือ ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ สมัยก่อนก็คือบูมนะครับผมซึ่ง passive ของเขาเนี่ยเพิ่มความเสียหาย 50% นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายทางกายภาพให้กับตนเอง 50% 3 turn นะครับ เมื่อตนเองตายจะแยกร่างออกมา 100% 4 ตัวนะครับ มากสุด ซึ่งร่างแยกเนี่ยมีความสามารถ 80% ของร่างหลักเท่านั้นนะครับ ซึ่งถามว่าไปที่ไหนได้บ้าง ผมว่ามันก็แทบจะไม่มีที่ไหนที่ไปได้นะครับ ก็มีดันฟ้านะครับ ดันธาตุประจำวันนะครับ สามารถลงไปได้นะครับ ไปป่วน AI เล่นๆนะครับ นะ ก็ไม่แนะนำให้เลือกนะครับสำหรับหงอคง ต่อไปนะครับลินนะครับ เจ้าแม่มังกรนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย ได้รับความนิยมนะครับ อยู่ในช่วง meta นะครับ บูมมากๆ ด้วย skill นะครับ แต่ละ skill เนี่ยรุนแรงเหลือเกินนะครับ สร้างความเสียหาย 100% ของพลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหายอีก 20% ของ Max HP นะครับ แล้วก็สุ่ม Information นะครับ คือแผนยืนสำหรับศัตรูนะครับ โอ้โหสำหรับทีมกันปวดหัวไปหมดนะครับ และอีก skill หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหาย 70% นะครับ ของพลังโจมตีเวท ให้แก่ศัตรู 4 ตัวจำนวน 2 ครั้งนะครับ โดยไม่สนพลังป้องกันและโจมตีเป็น critical การันตีนะครับนะซึ่งทำให้ skill แบบสุดๆนะครับ อีวาลูดี้โดนไปนี่เผลอๆอาจเกือบตายได้นะครับ <laughs> ถึกๆนะฮะซึ่งก็มีการ ความเสียหายทั้งหมด 12 ครั้งนะครับไอตัวเลขที่เด้งๆขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ ถ้าลินโดนไป 12 ครั้งก็คือหายหมดเลยนะครับนะ แล้วก็เมื่อโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูตาบอด 2 turn นะครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทให้แก่อัศวินทั้งหมดในทีมอีก 50% นะครับโหถือว่า โกงสุดๆเลยนะครับสำหรับลิน ผมแนะนำเลยนะครับให้เลือก นะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ เพราะมันลงได้แทบทุกที่นะครับ arena นะครับผจญภัยนะครับ หอคอยอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหผมว่า ผมแนะนำให้เลือกเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ หรือใครมี 30 แล้ว ผมแนะนำให้เลือกทำ32นะครับ มาใส่ gem นะครับโหมันจะ damage ทวีคูณกว่าเดิมนะครับนะ ผมแนะนำนะลินนะ ซึ่งก็สรุปไปแล้วนะครับคร่าวๆสำหรับ Four Emperor นะครับนะ ผมก็ ขอให้เลือกลินมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ็ดก็ถ้ามีอยู่แล้วตัวหนึ่งเลเวล30 ผมก็ไม่แนะนำให้นะ ตัว2ตัวนี้ไม่ต้องมองนะครับ ไม่ต้องเลือกครับ มาดูกันนะครับสำหรับ Four O Emperor นะครับนั่นก็คืออดีตจักรพรรดินั่นเองนะครับ เรื่องมันที่แทโอนะครับ สำหรับแทโอเนี่ยผมก็ ถ้าใครยังไม่มีนะ ผมไม่แนะนำให้เลือกนะ เพราะว่า เวล30 มันก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ damage ไม่ค่อยมี skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่นะครับ นะ สร้างความเสียหาย 70% ของพลังโจมตีศัตรูทั้งหมด 2 ครั้ง แล้วขจัด buff ทั้งหมดก็คือเร่ง turn นั่นเองครับ เร่ง turn 2 turn นะครับ นะอีก skill หนึ่งก็คือสร้างความเสียหาย 100% แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ทะลุ buff นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีความแรงอะไรเลยนะครับ แต่ที่เด็ดของเขาก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มี Void Shield 3 ครั้งนะครับ เมื่อตัวเองตายจะเป็น Undead นะครับ ซึ่งการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการันตี critical นะครับ แล้วก็ไม่สน def นะครับนะทะลุป้องกันนั่นเอง ซึ่งตีธรรมดาเนี่ยรุนแรงมากนะครับ แต่ผมว่า ไม่ใช่ meta ของเขานะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งยังไม่เหมาะ แต่อนาคตไม่แน่นะครับ ถ้า patch ใครมาเมื่อไหร่เนี่ย เล่นทีม speed แบบ physics เนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะครับ ป่วนอยู่นะครับเนี่ยสำหรับแถว แต่ตอนนี้ผมไม่แนะนำให้เลือกนะครับ นะ ต่อไปนะครับคาม่าครับ คาม่านี่ก็คือพอๆกับลินนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็น meta ทีมเวทมนต์นะครับ magic นะครับ ซึ่งมัน combo ได้กับลินนะครับผมมาดู passive กันเลยนะครับ ทำให้ตนเองติดบล็อกนะครับ ทุก การันตีบล็อกนั่นเองนะครับนะแล้วก็มี Void Shield 4 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของอัศวินทั้งหมด 50% อันนี้คือ skill เหมือนเดลโลนเลยนะครับนะ ซึ่ง skill แรกเนี่ยสร้างความเสียหายทางเวท 60% นะครับ ของพลังโจมตีเวทแก่ศัตรูทั้งหมด 2 ครั้ง และเป็นการโจมตีแบบการันตี critical อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีผลทะลุ buff ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ skill 2นะครับ สร้างความเสียหายทางเวทนะครับ 80% นะครับ 4 ตัว 2 ครั้งนะครับ และยังขจัด buff ทั้งหมด ออก 3 turn นะครับ คือซอมบี้อย่างแทโอกีพลังโดนไปนี่คือแบบ ลงไปนอนนะครับ ลงหลุมเนี่ยนะครับนะ ซึ่ง มัน combo กับลินได้แบบ สุดๆนะครับสำหรับคามากับลินนะครับ ตอนนี้ คือแบบ ผมแนะนำให้เลือกเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมีแค่เวล30 ถ้าได้มา 32 นี่ผมมาใส่ gem แบบ ก็คงจะเก่งขึ้นเยอะนะครับ ผมแนะนำให้เลือกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ หรือมี 30 แล้วแต่ยังอยากทำ32 นะครับ นะ สรุปเลยเนี่ยสำหรับ สองตัวนี้ผมแนะนำให้เลือกคามานะครับ โดยสรุปเลยเนี่ย ไอตัวที่น่าจับตามองที่สุดผม ว่าเป็นลินนะครับ ลินกับคาม่า2ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นผมก็ไม่แนะนำให้เลือกเท่าไหร่นะครับผมนะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเลือกขามานะครับ เพราะขามาผมยัง30อยู่เลยนะครับ ดวงรันทดก็อย่างนี้แหละครับนะ ซึ่งก็อธิบายจบแล้วนะครับ ใครแบบ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเมนตอบได้นะครับผม หรือผมพูดอะไรผิดไปผมก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ตรงนี้เรียกฟรีนะครับ ผมเปิดเล่นๆไปก่อนเลยนะครับ โตโต้นะครับ ถ้าเป็นตัวจักรพันธ์นี่คือแบบ มันอะไรแบบ miracle เลยนะครับ ปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งก็อธิบายไปแล้วนะครับ นะว่าผมแนะนำให้เลือกลินกับคามานะครับ2ตัวนี้แล้วแต่เพื่อนจะชอบนะครับ ซึ่งมันแบบมีผลต่อ arena มากที่สุดแล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยผมก็จะ มา awake อีวานกับคารินเล่นๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อบางคนแบบยังไม่เคยเห็นเฮ้ย awake เป็นยังไงวะ อยากเห็นนะครับ ผมจัดให้ครับ ซึ่งผมก็เก็บเศษมาแล้ว ครบก็นานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำนะฮะ อยู่ไหนนะ อ๋อเจอแล้วคารินเฮ้ยไม่ได้ต้องพระเอกก่อนพระเอกต้องมาก่อน แต่อีวานผมนี่คือ30อยู่เลยนะครับ แบบ เพิ่งเกิดอะครับ ดูดิ30ทุเรศมากครับ อ๋อปลุกพลังต้องถอดออกจากทีมก่อนนะครับผม นี่ครับ หล่อมากนะครับผมเหมือนเป็นศัลยกรรมที่ เกาหลีมานะครับนะ เริ่มเลยดีกว่านะครับโอ้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ไปเลยดีกว่าครับ อลังการงานสร้าง เมื่อกี้มันภาพดำๆแล้วมาเป็นอย่างนี้เลยผมงง โอ้โหหล่อนะครับแหม detail ชุดนี่แบบมาเต็มนะครับนะ status ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะมี skill awake เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วนะครับผมจะไม่อธิบายแล้วกัน ส่วนคารินนะครับ ขอจากทีมก่อน ตามอีวานไปเลยครับตามผัวไปเลยครับ ไป เป็นภาพดำอีกแล้วครับ <laughs> ผมงงกับมันจริงนะครับ มาแล้วนะครับผมนางเอกของเรานะครับแหมหุ่นเฟี้ยวเชียวเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับนางเอกของเรานะครับ skill ของเขาโกงนะครับชุบทั้งตี้นะครับ สุดยอดนะครับ เอาหายไปไหนเอามาโชว์หน่อยสิ นี่ พระเอกของเรา นี่นะครับ ยืนคู่กันสวยหล่อเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดอะไรไปผมก็ขออภัยนะครับผมไม่ได้แนะนำให้บังคับให้เลือกนะครับผมแบบมาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสำหรับคนที่หมดทางเลือกหรือแบบอยากได้คำแนะนำอะไรนะครับนะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม